ในชีวิตของเราทุกคนต่างเฝ้าตามหาความมั่งคั่ง โชคลาภ และโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตให้ดีขึ้น บางครั้งเราคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องของโชคชะตา แต่แท้จริงแล้ว ความเชื่อมั่นในตัวเองคือกุญแจสำคัญที่สุด เพราะโชคชะตาไม่ได้ถูกเขียนไว้ตายตัว หากแต่เป็นผลลัพธ์จากความคิด พลังงาน และการกระทำของเราในทุกๆวัน เมื่อคุณนั่งลงและจดจ่อกับความตั้งใจ คุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่เรียกว่า แรงดึงดูดแห่งจักรวาล ทุกความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกที่คุณส่งออกไป จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของประสบการณ์จริง หากคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง คุณจะเริ่มดึงดูดโอกาสที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งนั้นเข้ามา ลองสังเกตดูสิ คนที่มักพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่มีทางทำได้ หรือโชคไม่เคยอยู่ข้างฉัน มักจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ตอกย้ำความคิดนั้น แต่คนที่กล้าพูดว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ และฉันจะทำสำเร็จ กลับดึงดูดทั้งคนดี โอกาส และทรัพย์สินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังของความเชื่อมั่น ซึ่งไม่ใช่เพียงความฝัน แต่เป็นพลังงานที่จริงแท้ ความเชื่อมั่นทำงานเหมือนแม่เหล็ก คุณเชื่อสิ่งใด คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต คนที่เชื่อในโชคดี ย่อมดึงดูดโอกาสดีๆ คนที่เชื่อในความล้มเหลว ย่อมสะท้อนสิ่งที่ทำให้เขาล้มเหลวอีกครั้ง ดังนั้น การเลือกสิ่งที่คุณเชื่อ เปรียบเสมือนการเลือกเส้นทางชีวิต แต่ทำไมวิดีโอหนึ่งๆถึงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะคำพูด ภาพ และพลังงานในวิดีโอ เป็นสิ่งกระตุ้นที่ส่งคลื่นพลังเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณ มันทำให้คุณเชื่อว่าความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งไกลเกินเอื้อม แต่คือสิ่งที่คุณกำลังเดินเข้าไปหา การดูวิดีโอที่เต็มไปด้วยพลังบวก คือการฝึกจิตใจให้เชื่อมั่นในหนทางใหม่ๆ และเมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิด การกระทำของคุณก็จะเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่น มีคนที่เคยติดหนี้สินจนแทบไม่มีทางออก แต่เขาเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดทุกเช้า จากการบ่นว่าชีวิตฉันแย่เหลือเกิน เขาเปลี่ยนเป็นการย้ำกับตัวเองว่า ฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามา ฉันสมควรได้รับโอกาสใหม่ๆ ไม่นานเขาเริ่มมองเห็นช่องทางธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน และจากการลงมือทำเล็กน้อยนั้น กลับกลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มากเกินกว่าที่เขาเคยฝันไว้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเปิดประตูใจและยอมรับพลังของความเชื่อมั่น จักรวาลไม่ได้ปฏิเสธใคร แต่คนส่วนใหญ่มักปฏิเสธตัวเองก่อนที่จะได้รับโอกาส เราทุกคนมีเสียงภายในที่บอกว่า คุณทำได้ เพียงแต่ว่าบางครั้ง เสียงนั้นถูกกลบด้วยความกลัว ความกังวล และความคิดลบที่สังคมยัดเยียดให้เรา วิดีโอเช่นนี้ก็เหมือนการปลุกเสียงนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อบอกคุณว่าชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโชคลาภกำลังรอคุณอยู่ หากคุณกล้าที่จะเชื่อ ความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่คือมีจิตใจที่อุดมสมบูรณ์ คนที่รู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆทุกวัน คือคนที่พร้อมดึงดูดสิ่งใหญ่ ๆ เข้ามา หากคุณมองโลกด้วยความขาดแคลน คุณก็เจอแต่ความขาดแคลน แต่หากคุณมองโลกด้วยความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเจอโอกาสในทุกที่ ลองถามตัวเองว่า คุณกำลังเลือกที่จะเชื่อในสิ่งใด คุณเลือกที่จะเชื่อว่า โชคไม่เคยอยู่ข้างคุณ หรือคุณเลือกที่จะเชื่อว่า ทุกวันคือประตูใหม่แห่งความมั่งคั่ง คำตอบนี้สำคัญกว่าที่คุณคิด เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ มีผู้คนมากมายที่พิสูจน์สิ่งนี้ได้ คนที่ไม่มีต้นทุนอะไรเลย แต่เชื่อมั่นในตัวเอง กลับสร้างอาณาจักรบริษัท คนที่ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ยังคงเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเอง กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก หากพวกเขาทำได้ คุณเองก็ทำได้ ดังนั้นเมื่อคุณดูวิดีโอนี้ อย่าเพียงมองว่ามันคือภาพและเสียง แต่ให้มองว่ามันคือกระจกสะท้อนตัวคุณเอง ว่าคุณกำลังพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่หรือยัง คุณพร้อมที่จะบอกกับจักรวาลว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งหรือไม่ จงจำไว้ว่า ความเชื่อมั่นไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือกุญแจที่ไขประตูทุกบานของชีวิต ยิ่งคุณเชื่อมั่นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีโชคมากเท่านั้น เพราะโชคไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เกิดจากการเตรียมตัวของคนที่เชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับ วันนี้คุณมีสองทางเลือก ทางหนึ่งคืออยู่ในกรอบเดิมๆของความกลัวและความสงสัย อีกทางหนึ่งคือเลือกความเชื่อมั่น เลือกที่จะดึงดูดพลังงานบวก และก้าวเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยโอกาสและความมั่งคั่ง ไม่มีใครเลือกแทนคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง วิดีโอนี้จึงเป็นมากกว่าสื่อบันเทิง แต่มันคือการปลุกพลังในตัวคุณ เพื่อบอกว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะหยุดสงสัย และเริ่มเชื่อมั่น ถึงเวลาที่คุณจะหยุดรอคอยโชคชะตา และเริ่มสร้างโชคชะตาด้วยความคิดและการกระทำของคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งไม่เคยหนีหายไปไหน มันเพียงรอคุณยื่นมือออกไป และเชื่อมั่นว่า คุณคู่ควรจะได้รับมันจริง ๆ วิดีโอนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิง แต่คือเครื่องมือทางจิตวิญญาณ ที่จะช่วยคุณเปิดประตูรับพลังงานแห่งโชคลาภ หลายครั้งในชีวิต เราเชื่อว่าสิ่งที่กำหนดความสำเร็จและความมั่งคั่ง คือความพยายาม การทำงานหนัก หรือโอกาสที่เข้ามาเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ในความเป็นจริง ยังมีพลังงานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของชีวิต พลังงานที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่สามารถสัมผัสได้ผ่านใจที่เปิดกว้าง และจิตที่มั่นคง พลังงานนี้คือ พลังงานแห่งโชคลาภ วิดีโอที่คุณกำลังจะดูไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียว มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความคิด จิตใจ และจักรวาลที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มันคือเครื่องมือที่จะปลุกพลังงานบวกในตัวคุณ และช่วยให้คุณเปิดประตูรับโชคลาภในทุกด้านของชีวิต ทำไมโชคลาภถึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลายคนมักคิดว่าโชคลาภคือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ตามความเป็นจริงแล้ว โชคลาภคือการสั่นสะเทือนของพลังงานที่สอดคล้องกับจิตใจและความเชื่อของคุณ หากคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความสงสัย หรือความคิดลบ พลังงานเหล่านั้นจะเป็นเหมือนกำแพงขวางกั้น ไม่ให้สิ่งดีๆไหลเข้าสู่ชีวิต แต่ถ้าใจคุณเปิดกว้าง เปี่ยมด้วยศรัทธาและความมั่นคงในจิต สิ่งดีๆ จะถูกดึงดูดเข้ามาเหมือนแม่เหล็ก การตั้งจิตคือกุญแจสำคัญ การดูวิดีโอนี้จะเป็นเหมือนพิธีกรรมเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณตั้งจิตได้มั่นคง ลมหายใจที่คุณรับเข้าและปล่อยออกขณะฟัง หรือดูภาพที่ปรากฏ จะช่วยปรับคลื่นความคิดของคุณให้เข้าสู่สภาวะสมดุล เมื่อคุณตั้งจิตอย่างแน่วแน่ว่า ฉันพร้อมเปิดรับโชคลาภ จักรวาลก็จะตอบสนองเหมือนเงาที่ติดตามตัวคุณเสมอ การตั้งจิตไม่ได้หมายถึงการหวังลมลมแล้ง แต่คือการปรับเคลื่อนพลังงานของตัวเองให้ตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนา เช่น ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่ง คุณต้องเชื่อก่อนว่า ความมั่งคั่งนั้นเป็นไปได้ และมันอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อม พลังแห่งความเชื่อ จิตใต้สำนึกของมนุษย์ คือแหล่งพลังงานที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณเชื่อในสิ่งใด จิตใต้สำนึกจะเริ่มสร้างสภาพแวดล้อม ความคิด และการกระทำที่พาคุณเข้าใกล้สิ่งนั้นมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่บางคน แม้จะไม่ได้มีต้นทุนชีวิตสูง แต่พวกเขากลับสามารถดึงดูดโอกาสใหญ่ ๆ และประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คาดคิด ทั้งหมดเกิดจากความเชื่อมั่นในพลังที่ตัวเองมี สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อเปิดใจ เมื่อคุณรับชมวิดีโอนี้ด้วยใจที่เปิดกว้างและตั้งจิตให้มั่นคง คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ค่อยๆ ขยายไปในชีวิต การเงิน คุณอาจพบช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ หรือมีคนเข้ามาเสนอความร่วมมือทางธุรกิจที่คาดไม่ถึง โอกาส ประตูที่คุณเคยคิดว่าปิดตาย อาจกลับถูกเปิดออกพร้อมแสงสว่างแห่งความเป็นไปได้ ความสัมพันธ์ คุณอาจดึงดูดคนที่นำพาความสุข ความเข้าใจ และการสนับสนุนเข้ามาในชีวิต จิตใจ คุณจะรู้สึกสงบ มั่นคง และเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองมากขึ้น ความลับของการดึงดูด การดึงดูดโชคลาภไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานระหว่างพลังงาน ความเชื่อ และการลงมือทำ คุณไม่สามารถนั่งเฉยๆ แล้วหวังว่าความมั่งคั่งจะหล่นมาจากฟ้าได้ แต่เมื่อคุณดูวิดีโอนี้แล้วเริ่มเปิดประตูใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ มีความชัดเจนในการตัดสินใจ และมีพลังผลักดันให้ลงมือทำสิ่งที่นำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทำไมต้องเป็นตอนนี้ เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไป คือโอกาสที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดรับหรือปิดกั้นพลังงานโชคลาภ ถ้าคุณยังคงปล่อยให้ความกลัวและความสงสัยครอบงำ คุณก็จะเดินวนอยู่ในวงกลมเดิมๆ แต่ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวออกมา เปิดใจและตั้งจิตในเวลานี้เอง คุณกำลังเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ คำเชิญจากจักรวาล ลองนั่งลงอย่างสงบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และพูดกับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดประตูรับโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์เข้าสู่ชีวิต เมื่อคุณพูดประโยคนี้ด้วยความเชื่อมั่นจริงๆ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนในใจ มันอาจเป็นเพียงความรู้สึกเบาสบาย แต่ความรู้สึกนี้เองจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดังนั้น อย่ามองว่านี่เป็นเพียงวิดีโอธรรมดาธรรมดา แต่จงมองมันเป็นกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่ ยิ่งคุณเชื่อมั่นมากเท่าไหร่ พลังความเชื่อก็จะยิ่งกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่เป็นสิ่งที่กำลังไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง คุณเคยสงสัยไหมว่า เพราะเหตุใดบางคนดูเหมือนจะมีโชคดีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง โอกาสทางธุรกิจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดีงาม พวกเขามักจะได้รับสิ่งที่เหมือนถูกจัดสรรมาอย่างพอดี ราวกับจักรวาลกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง ให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจต้องการ ความจริงแล้วสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังของความเชื่อที่พวกเขาปลูกฝังในจิตใจ จนกลายเป็นแรงดึงดูดมหาศาล เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่า ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความสุขคู่ควรกับคุณ คลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไป จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณเอง ความเชื่อเปรียบเสมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดสิ่งที่คุณโฟกัสเข้ามาในชีวิต หากคุณคิดว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งไกลตัว มันก็จะยังคงอยู่ไกลออกไป แต่ถ้าคุณมั่นใจว่ามันอยู่ใกล้แค่เอื้อม คุณจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเล็กๆ ที่บ่งบอกว่า มันกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ความเชื่อคือพลังงานที่สร้างความจริง นักจิตวิทยาและนักปรัชญาหลายคนเคยกล่าวตรงกันว่า ความเชื่อของมนุษย์คือรากฐานของการกระทำทุกอย่าง สิ่งที่คุณเชื่อจะกำหนดความคิด ความคิดจะกำหนดคำพูด และคำพูดจะนำไปสู่การกระทำอย่างเป็นรูปธรรม หากคุณเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส คุณก็จะมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ แต่หากคุณเชื่อว่าทุกอย่างยากเกินไป คุณก็จะพบเพียงกำแพงและข้อจำกัดที่ขวางกั้นตัวเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนแม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ ก็ยังสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ เพราะสิ่งแรกที่พวกเขามีคือ ความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง พลังงานเชิงบวกที่พวกเขาส่งออกมา ไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แต่ยังดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ที่สอดคล้องเข้ามาหา ความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงเงินเพียงอย่างเดียว เมื่อพูดถึงความมั่งคั่ง หลายคนจะนึกถึงเงินทองและทรัพย์สิน แต่แท้จริงแล้วความมั่งคั่งมีหลายมิติ ทั้งสุขภาพที่ดี จิตใจที่สงบ โอกาสที่หลั่งไหลเข้ามา และความสัมพันธ์ที่เติมเต็มหัวใจ หากคุณเชื่อว่าความมั่งคั่งคือเพียงกองเงิน คุณอาจจะพลาดการเห็นคุณค่าของสิ่งอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กัน เช่น เวลา เสรีภาพ หรือแม้แต่ความรัก ความเชื่อที่แท้จริงเกี่ยวกับความมั่งคั่งคือ การตระหนักว่าความอุดมสมบูรณ์อยู่รอบตัวคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด หรืออยู่ในสถานการณ์แบบไหน คุณสามารถเลือกที่จะโฟกัสที่ความพรั่งพร้อมแทนการจดจ่อที่สิ่งที่ขาดหายไป เมื่อคุณทำเช่นนั้น จักรวาลก็จะตอบสนองโดยการส่งมอบสิ่งดีๆ เข้ามาเรื่อยๆ ยิ่งเชื่อยิ่งดึงดูด หลักการของแรงดึงดูด Law of Attraction อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกอย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นความจริงในชีวิตคุณ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง คุณจะเริ่มส่งสัญญาณพลังงานในระดับจิตใต้สำนึกออกไปโดยไม่รู้ตัว การตัดสินใจของคุณจะชัดเจนขึ้น ความกล้าในการลงมือทำจะมากขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะสะท้อนตามความเชื่อนั้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง หรือคิดว่าความร่ำรวยเป็นเรื่องของคนอื่นเท่านั้น คุณจะส่งพลังงานที่ขัดแย้งออกไป ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะพบเจอกับอุปสรรค ความล้มเหลวและการสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะโชคชะตากลั่นแกล้ง แต่เพราะจิตใจของคุณไม่เปิดรับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง วิธีเสริมสร้างความเชื่อมั่น เริ่มต้นจากการยืนยันตัวเองทุกวัน ใช้คำพูดที่เสริมพลังเช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสใหม่ๆ คำพูดเหล่านี้จะค่อยๆ ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก โฟกัสที่สิ่งที่มีอยู่แล้ว ความกตัญญูเป็นสะพานสู่ความมั่งคั่ง ยิ่งคุณขอบคุณสิ่งที่มีอยู่มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆ ไหลเข้ามามากขึ้นเท่านั้น สร้างภาพในใจอย่างชัดเจน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ภาพที่ชัดเจนในใจคือพิมพ์เขียวที่จะนำทางชีวิตจริง อยู่ใกล้ผู้คนที่คิดบวก พลังงานของคนรอบตัวมีอิทธิพลต่อความเชื่อของคุณ เลือกคบหาผู้ที่เสริมกำลังใจและดึงคุณไปสู่ทิศทางที่ดีกว่า ลงมือทำด้วยความมั่นใจ ความเชื่อจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคุณแสดงออกด้วยการกระทำ ไม่ใช่แค่คิดหรือตั้งใจ แต่คือการก้าวไปข้างหน้าจริง ๆ ความมั่งคั่งกำลังไหลเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณเริ่มเชื่อมั่นในพลังของตนเอง คุณจะสังเกตได้ว่าความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ไกลเลย โอกาสที่คุณเคยมองไม่เห็นจะปรากฏชัดขึ้น ผู้คนใหม่ๆ ที่มีพลังบวกจะเดินเข้ามาในชีวิต และเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จ ทุกสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลลัพธ์จากจิตใจที่เปิดรับ และพร้อมที่จะรับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ โลกภายนอกเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายใน หากคุณเชื่อว่าความมั่งคั่งกำลังไหลเข้ามาหาคุณ มันก็จะเป็นเช่นนั้นจริง ๆ ยิ่งคุณเชื่อมั่นมากเท่าไหร่
จงเชื่อ จงเปิดใจ และจงรับพลังแห่งความมั่งคั่งนี้ เพราะโชคชะตาที่คุณต้องการ เริ่มต้นขึ้นจากความเชื่อในวันนี้เอง ในชีวิตของทุกคนมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องเผชิญกับคำถามว่าทำไมความมั่งคั่ง โชคดี และโอกาสดีๆ ถึงยังไม่เกิดขึ้นกับเรา หลายคนอาจคิดว่ามันคือเรื่องของโชคชะตาที่ฟ้ากำหนด หรือเป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่แท้จริงแล้ว ความมั่งคั่งนั้นเริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราเอง นั่นคือ ความเชื่อ ความเชื่อเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ หากคุณไม่หว่านเมล็ด คุณก็ไม่สามารถคาดหวังการเก็บเกี่ยวได้ เช่นเดียวกัน หากคุณไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง คุณก็จะปิดประตูแห่งโอกาสโดยไม่รู้ตัว ความเชื่อคือพลังงานที่มองไม่เห็น แต่กลับส่งผลต่อทุกการกระทำคำพูด และความคิดของคุณอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเชื่อว่าความมั่งคั่งสามารถไหลเข้ามาหาคุณได้ จิตใจของคุณจะเริ่มเปิดรับ มันจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่ก่อนหน้านี้ คุณเคยมองข้าม การเชื่อไม่ใช่แค่การพูดว่าฉันเชื่อ แต่คือการปล่อยให้หัวใจคุณสั่นสะเทือนกับความจริงใหม่ ที่คุณกำลังสร้างขึ้น นี่คือก้าวแรกของการเปลี่ยนโชคชะตา ต่อจากความเชื่อคือการเปิดใจ เพราะหากคุณเชื่อแต่ยังปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัว ความสงสัย หรือความกังวล ความมั่งคั่งก็ไม่อาจเข้ามาได้ ลองจินตนาการว่าคุณมีบ้านหลังหนึ่ง แต่ปิดประตูหน้าต่างทั้งหมด ต่อให้ลมเย็นจากภายนอกพัดแรงเพียงใด มันก็ไม่สามารถเข้ามาสัมผัสภายในบ้านได้เลย เช่นเดียวกัน หากคุณปิดใจ คุณจะไม่สามารถรับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และความโชคดีที่จักรวาลกำลังส่งมาให้ การเปิดใจไม่ใช่เพียงการยอมรับสิ่งใหม่ๆ แต่ยังหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองออกจากความคิดเก่าๆ ที่ฉุดรั้งคุณไว้ เช่นความคิดที่ว่า ฉันไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง หรือฉันเกิดมาเพื่อดิ้นรนเท่านั้น ทุกความคิดเชิงลบเหล่านี้ คือกำแพงที่คุณสร้างขึ้นเอง หากคุณพร้อมที่จะเปิดใจ กำแพงนั้นก็จะค่อยๆ พังลง และคุณจะเริ่มรู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังงานใหม่ที่สดใส และสุดท้ายคือการรับพลังแห่งความมั่งคั่ง พลังนี้อยู่รอบตัวคุณเสมอ เพียงแต่หลายครั้งคุณไม่ได้ยื่นมือออกไปรับมัน คุณอาจมองข้ามโอกาสเล็กๆ ที่สามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ คุณอาจปฏิเสธความช่วยเหลือ เพียงเพราะไม่อยากรบกวนใคร หรือคุณอาจปล่อยผ่านแรงบันดาลใจที่ผุดขึ้นในใจเพราะกลัวล้มเหลว แต่เมื่อคุณพร้อมที่จะรับ คุณจะเริ่มมองเห็นทุกอย่างรอบตัวเป็นสัญญาณที่นำคุณไปสู่ความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงเรื่องของเงินทอง มันยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต สุขภาพที่แข็งแรง ความสัมพันธ์ที่ดี โอกาสที่เหมาะสม และความสงบทางใจ เมื่อคุณเชื่อ เปิดใจ และรับพลังนี้ ชีวิตคุณจะค่อยๆ สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล คุณจะดึงดูดผู้คน โอกาส และทรัพยากรที่เหมาะสมเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ มีคนเคยถามว่า ถ้าความมั่งคั่งอยู่รอบตัวเราจริง ทำไมไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับมัน คำตอบคือ ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อ ไม่ใช่ทุกคนที่เปิดใจ และไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะรับ พลังแห่งความมั่งคั่งก็เหมือนคลื่นวิทยุที่ส่งออกมาตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ปรับคลื่นรับสัญญาณ คุณก็จะไม่ได้ยินอะไรเลย แต่เมื่อคุณปรับใจของคุณให้อยู่ในความถี่แห่งความเชื่อ ความเปิดกว้าง และการยอมรับ คุณจะเริ่มได้ยินสัญญาณนั้นอย่างชัดเจน คุณต้องเริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ เพราะทุกสิ่งที่คุณเชื่อในวันนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างอนาคตของคุณ พลังแห่งความเชื่อไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่โลกตอบสนองกลับมาหาคุณด้วย ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองโชคดี โอกาสดีๆ จะเข้ามามากขึ้น ถ้าคุณเชื่อว่าความมั่งคั่งกำลังไหลมาหาคุณ จิตใจของคุณจะเริ่มหาทางที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง ดังนั้น จงถามตัวเองว่า วันนี้คุณกำลังเชื่ออะไร คุณกำลังเชื่อในข้อจำกัด หรือคุณกำลังเชื่อในความเป็นไปได้ คุณกำลังปิดใจเพราะกลัวผิดหวัง หรือคุณกำลังเปิดใจเพื่อรับของขวัญจากจักรวาล คุณกำลังปฏิเสธพลังงานดีๆ หรือคุณพร้อมจะรับมันด้วยความขอบคุณ จงเชื่อ จงเปิดใจ และจงรับพลังแห่งความมั่งคั่งนี้ เพราะทุกความคิด ทุกความรู้สึก และทุกการตัดสินใจของคุณในวันนี้ คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่คุณกำลังสร้างขึ้น ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกสิ่งที่คุณเชื่อจะสะท้อนกลับมาในชีวิตจริง ความมั่งคั่งจึงไม่ใช่เรื่องของวันพรุ่งนี้ แต่มันเริ่มต้นที่ความเชื่อของคุณในวันนี้เอง ถึงตรงนี้ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากพลังแห่งความเชื่อ การเปิดใจ และการรับพลังแห่งความมั่งคั่ง คุณเห็นอะไรชัดขึ้นในชีวิตของตัวเอง และคุณพร้อมจะนำสิ่งใดไปใช้จริงเพื่อสร้างโชคชะตาใหม่ให้กับตัวเอง ผมอยากเชิญคุณเขียนลงในคอมเมนต์ด้านล่างว่า คุณได้เรียนรู้อะไร และคุณจะนำสิ่งนั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร เพราะทุกคำตอบของคุณ ไม่เพียงแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตนเอง แต่ยังสามารถเป็นกำลังใจให้กับคนอื่น ที่กำลังเดินทางเส้นทางเดียวกันกับคุณด้วย อย่าลืมถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดไลค์ แชร์ รวมถึงกด subscribe ช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะช่วยเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง และพลังงานบวกในชีวิตของคุณ